ในที่สุดก็มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ต full fairing คันเก่ง ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่าง Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ ดับเบิล อาร์ ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจัดขึ้นอยู่ในตอนนี้ โดยตัวรถจะมาพร้อมกับรูปแบบของรถสปอร์ต full fairing Sport Replica เต็มรูปแบบพร้อมลงสนามแข่งตั้งแต่ออกจากโรงงานนะครับ ตัวถังรถจะมีการออกแบบที่รักษา ดี เอ็น เอ ของซีรีส์ Ninja จากทางค่ายไว้ รูปร่างอาจจะดูคล้ายกับรุ่นน้องที่มีความจุน้อยกว่าอย่าง แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ แต่ว่าตัวรถจะมาพร้อมกับขุมกำลังที่มีความจุมากกว่า สเปคเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่ ลูกสูบเรียง สี่ จังหวะแบบ Double Overhead Camshaft นะครับ สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ เชื่อมต่อกับระบบเกียร์ หก สปีดนะครับ ระบบคลัตช์มือพร้อมระบบช่วยเหลือ Assist and Slipper Clutch ส่งกำลังสุดท้ายไปยังล้อหลังด้วยโซ่ครับ ให้แรงม้าสูงสุด แปดสิบ ตัวเมื่อทำงานร่วมกับแรมแอร์และแรงบิดสูงสุด สามสิบห้าจุดเก้า นิวตันเมตร โดยตัวรถนั้นทางคาวาซากิได้เปิดเผยว่านะครับกระบอกสูบและลูกสูบนั้นจะถูกสร้างด้วยอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป พร้อมกับการเคลือบสารโมลิบดีนัมที่กระบอกลูกสูบนะครับเพื่อความทนทาน ด้วยขนาดกระบอกสูบที่มีความกว้างและก็ช่วงชักที่สั้นนั้นทำให้การวางขนาดของวาล์วไอดีไอเสียนั้นทำได้ง่ายขึ้นครับโดยทางค่ายเลือกการวางวาล์วทำมุม ยี่สิบสี่จุดแปด องศา เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของอากาศในองศาที่แคบนะครับที่ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงประสิทธิภาพของการเผาไหม้และก็ขนาดของเครื่องยนต์ ตัวรถจะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สาม โหมดนะครับได้แก่ Sport Rain และก็ Road นะครับ แล้วก็ยังมี Rider Mode ให้ผู้ขับขี่สามารถตั้งค่าระบบต่างๆได้ด้วยตัวเองครับ มี Power Mode ที่สามารถปรับได้ สอง ระดับคือ Full และ Low โดยตัวเลือก Low จะปลดปล่อยพละกำลังของเครื่องยนต์ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อใช้ในการขับขี่ในเมือง หรือว่าย่านความเร็วที่จำกัด มีระบบ Traction Control นะครับที่สามารถปรับได้ สาม ระดับ มีระบบ เค คิว เอส นะครับ หรือว่า Quick Shifter ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นั้นไม่ต้องกำคลัตช์ครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งการเพิ่มเกียร์และก็ลดเกียร์นั่นเอง ตัวรถยังมาพร้อมกับโช้คอัพหน้าจากแบรนด์ Showa แบบ Big Piston Separate Function ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ สามารถปรับระดับ Preload และก็ Top Out Spring ได้ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Horizontal Backlink Piggyback นะครับ ที่สามารถปรับได้ทั้ง Preload Compression และก็ Rebound ในขณะที่ระบบเบรกด้านหน้านั้นจะเป็นดิสคู่กึ่งลอยตัวขนาด สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร คาลิเปอร์เบรกแบบ monoblock สี่ ลูกสูบนะครับ ด้านหลังจะเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร คาลิเปอร์ หนึ่ง ลูกสูบ มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ครับขนาดล้อจะเป็นอัลลอย สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สวมล้อยางดันลอป จี พี อาร์ สามร้อย อุปกรณ์อื่นๆบนตัวรถนั้นนะครับ จะมาพร้อมกับระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว พร้อมความสามารถในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน รองรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Rideology ของทางค่ายนะครับ แต่ก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ สอง รูปแบบด้วยกัน โดยในประเทศไทยเรานั้นนะครับ จะมีการเปิดตัวทั้งหมด สอง รุ่นได้แก่ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ ดับเบิล อาร์ Standard ราคา สามแสนสองหมื่น บาท แล้วก็ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ ดับเบิล อาร์ เอส อี นะครับ ที่มีการเพิ่ม Quick Shifter และก็ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Semi Active นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทด้วยกัน